สำหรับในเดือนกันยายนนะคะ ดวงดาวที่มีความโดดเด่นนะก็คือดาวพุธนะคะที่จะโคจรเป็นราชาโชคต่อด้วยการเป็นมหาอุดนะเรียกว่ากำลังของดวงดาวเนี่ยค่อนข้างดีนะสำหรับชาวมังกรแล้วเนี่ยดาวพุธจะเป็นตัวแทนเรื่องใดส่งผลอย่างไรไปอัปเดตกันได้นะคะหากสนใจเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์ไทยนะคะมาเล่าสู่กันฟังในทุกๆเดือนฝากกดติดตามช่อง Hora59 สำหรับดาวพุธนะคะถือว่าในช่วงตลอดเดือนกันยายนเป็นดาวที่มีกำลังทางดวงดาวที่น่าสนใจกว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะเนื่องด้วยเป็นราชาโชคนะในช่วง 1-11 กันยายนนะคะหลังจากนั้นต่อด้วยการเป็นมหาอุดนะดังนั้นดาวพุธเกี่ยวข้องกับชาวมังกรอย่างไร ไปอัปเดตกับ4เรื่องนี้นะคะสำหรับข้อแรกนะคะดาวพุธในช่วงแรกจะอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะด้วยความเป็นราชาโชคนะถึงวันที่ 11 นะคะดังนั้นจะเป็นความโดดเด่นของชาวมังกรนะคะที่ภารกิจการงานก็จะเกี่ยวข้องเชิงมรณะได้นะก็คือได้โชคทางการงานนะคะไม่ว่าจะเป็นทางไกลก็ได้นะคะเรื่องติดต่อเชิงมรดกสินทรัพย์นะคะหรือช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจประเภทความป่วยความเจ็บการพลัดพรากการรักษาต่างๆหรือแม้แต่ชาวมังกรเองก็มีภารกิจนะมาเกี่ยวข้องเรื่องเชิงสุขภาพบางทีก็เป็นตัวเรานะคะคนใกล้ตัวหรือว่าคนข้างๆก็ได้นะเรียกว่าชาวมังกรจะมีภารกิจติดต่อเรื่องเหล่านี้บ่อยเป็นพิเศษนะคะทีนี้ความเป็นราชาโชคนะคะก็ทำให้การสื่อสารประสบความสำเร็จนะคะหรือว่า ราบรื่นผ่านพ้นนะหรือชาวมังกรมักได้โชคทางการงานเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อวาทศิลป์นะคะการใช้คำพูดโน้มน้าวหรือว่าเรื่องการงานประเภทพูดอ่านเขียนช่วงนี้มันเป็นโชคดีนะคะ การเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเชิงแก้ปัญหาเนื่องจากดาวพุธก็เป็นเจ้าเรือนอรินะดังนั้นการพูดคุยติดต่อสื่อสารไกล่เกลี่ยเจรจาหรือว่าช่วงนี้หากมีภารกิจติดต่อใดๆนะคะชาวมังกรมักจะมีปฏิภาณไหวพริบเอาตัวรอดได้หรือว่าต่อรองต่างๆเป็นไปได้อย่างดีนะเนื่องจากดาวพุธมีกำลังเป็นราชาโชคถึงวันที่ 11 นะคะ สำหรับในเรื่องที่2นะคะดาวพุธเป็นราชาโชคนะแต่จะอยู่ตรงกันข้ามกับราหูซึ่งกำลังค้นทรัพย์ชาวมังกรในเรือนการเงินนะคะก็เกิดเป็นคู่ศัตรูขึ้นดังนั้นอิทธิพลช่วงนี้มันก็จะเป็นได้ที่การนัดหมายต่างๆนะคะมันก็มีอุปสรรคบ้างนะไม่ว่าจะเลื่อนหรือเคลื่อนไปนะคะความล่าช้ารอคอยเรื่องราวเชิงเอกสารนะหรือติดต่ออะไรไปเนี่ยมีระบบระเบียบการรอคอยตามกฎเกณฑ์ต่างๆนะคะหรือว่าบางอย่างเนี่ยมันคลุมเครือไม่ค่อยชัดเจนช่วงนี้ทำให้ชาวมังกรถือว่า ปัญหาหรืออุปสรรคมันก็มีปะปนอยู่บางส่วนนะคะซึ่งมันก็จะดีขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะเป็นคู่ที่ทำให้ชาวมังกรเนี่ยได้เงินแล้วมักได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนื่องจากราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินนะคะเมื่อเขามีคู่ศัตรูมันก็เหมือน มีตัวมาจ้องบั่นทอนเรื่องเงินนะไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมนะคะการถูกหักเปอร์เซ็นต์กำไรหรือได้เงินก้อนใหญ่มามักจะต้องแบ่งสรรปันส่วนเยอะนะเนื่องจากมันเป็นลักษณะของดวงดาวคู่ศัตรูนะคะที่ทำให้ชาวมังกรช่วงนี้ทำอะไรก็มักจะถูกตัดทอนออกไปนะคะได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่า อยู่ๆมันก็มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม ต้นทุนประกอบการสูงขึ้นนะหรือบางครั้งเนี่ย ใช้จ่ายไปกับเรื่องภาระส่งเสียดูแลอะไรบางอย่างนะสำหรับชาวมังกรที่ อยู่บ้านนะคะก็มักจะมีรายจ่ายประเภทบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะคะที่เข้ามาเบียดบังเรื่องเงินอยู่บ่อยๆนะคะ ความเป็นโชคนะคะก็คือมันจะมีมาให้จ่ายนะคะเนื่องจากราหูเนี่ยเป็นเกษตรนะทำให้ชาวมังกร มีรายจ่ายมีเงินหมุนเวียนนะคะแต่มักจะเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะเรียกว่ามันก็หมุนไปหมุนมานะคะจ่ายไปเดี๋ยวก็มีเข้ามาหรือว่ามีเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปนะเรียกว่าเป็นวงจรที่เกิดขึ้นจากราหูที่โคจรเป็นปกติอยู่นะคะเป็นช่วงที่การติดต่อสื่อสารเชิงนัดหมายนะคะมันก็จะคร่าวๆหลวมๆไม่ค่อยหนักแน่นนะทำให้ชาวมังกรนะคะก็จะมีสภาวะปัญหาการสื่อสารปะปนอยู่ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับเรื่องที่3นะคะในช่วงครึ่งเดือนหลัง12กันยายนไปนะคะดาวพุธก็โคจรย้ายเป็นมหาอุดและเกษตราธิบดีในภพเรือนสุภะนะคะเมื่อย้ายภพเรือนความหมายก็ดีขึ้นนะเนื่องจากจากมรณะไปเป็นสุภะและมีกำลังแรงนะคะดังนั้นข่าวคราวการรอคอยนะหรือสิ่งที่ไม่ชัดเจนนะคะในช่วง ครึ่งเดือนแรกนะมันก็จะดีขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะดาวพุธเป็นทั้งเรื่องสุภะด้วยเมื่อมีความเป็นเกษตรและมหาอุดช่วงนี้ก็ถือว่าการเดินทางของชาวมังกรจะกลับมามีเยอะมากขึ้นนะคะบางท่านก็ส่งผลดีกับเรื่องการงานที่ใช้ยานพาหนะทำมาหากินนะคะก็มีการเดินทางไกลปะปนอยู่นะคะบางท่านมีการเดินทางเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศวิวทิวทัศน์อันเนื่องมาจากไปทำงานนะมันก็มีโอกาสเปิดหูเปิดตาต่างๆหรือบางท่านก็มีแผนเดินทางพักผ่อนได้นะคะดาวพุธที่เป็นเกษตรทำให้การติดต่อช่วงนี้มีความสม่ำเสมอโดยเฉพาะ การทำงานเป็นหมู่คณะ การเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพี่น้องนะคะหรือว่าติดต่อคนที่อยู่ห่างไกลนะในต่างจังหวัดต่างประเทศได้เรียกว่าคุยกันสม่ำเสมอเนื่องจากดาวพุธก็เป็นเกษตรด้วยนะคะก็เกิดภารกิจใหม่ๆเนื่องจากดาวพุธที่เป็นเจ้าเรือนอรินะคะไปอยู่ในภพสุภะเป็นมหาอุดก็คือการร่วมแรงร่วมใจนะคะบางท่านจะสัมพันธ์กับงานกลุ่มได้ถูกมอบหมายบางอย่างที่ทำให้ชาวมังกรเกิดเป้าหมายทางการงานการค้าขึ้นนะคะเป็นช่วงร่วมแรงร่วมใจเพื่อให้สำเร็จนะไม่ว่าจะเป็นการงานการรับผิดชอบหรือแม้แต่ชีวิตก็ไปเกี่ยวข้องกับเชิงสังคมงานการกุศลนะคะงานที่ทำเพื่อส่วนรวมได้ด้วยหรืออีกความหมายหนึ่งนะคะหากไม่เชิงสังคมมันก็เป็นเรื่องพี่ๆน้องๆนะคะภารกิจมักเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์พี่ๆน้องๆกิจกรรมในครัวเรือนนะคะหรือทำอะไรที่หมู่คณะการจับมือร่วมมือกันต่างๆเพื่อให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจที่หวังไว้ช่วงนี้ก็จะมีมากด้วยเนื่องจากดาวพุธเป็นถึงมหาอุดนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะโชคดีจากดาวพุธที่เป็นมหาอุดก็คือการงานประเภทพูดอ่านเขียนนะช่วงครึ่งเดือนหลังก็กลับมามีเยอะมีมากนะคะชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่องความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะไม่ว่าจะการติดต่อการลงทุน การรู้เรื่องราวใหม่ๆหรือได้ข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะชีวิตก็จะหายคลุมเครือนะคะดีขึ้นกับเรื่องราวทางเลือกต่างๆเป็นช่วงที่เรื่องปฏิภาณไหวพริบนะคะก็คือเรื่องดาวพุธนะเกิดความมีกำลังแรงนะคะทำให้ชาวมังกร สมองแจ่มใสขึ้นนะจากเดิมที่คิดไม่ออกบอกไม่ถูกอยู่แต่กับเรื่องเก่าๆนะคะเรื่องซ้ำซากในช่วงครึ่งหลังก็จะมีภารกิจใหม่ๆความหวังความเจริญก้าวหน้าที่ดีขึ้น เป็นความหมายเรื่องราวข้าวของใหม่ๆโดยเฉพาะอุปกรณ์สื่อสารได้ชาวมังกรนะคะมีจังหวะได้ประโยชน์นะคะจากเรื่องอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีนะคะใครที่ทำงานเชิงสร้างสรรค์นะหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนวัตกรรมอะไรใหม่ๆมีแนวโน้มนะคะก็จะมีงานประเภทนี้เข้ามามากประสบความสำเร็จบางอย่างกับเรื่องการนำเสนอนะคะเรื่องข้อมูลข่าวสารต่างๆรอบตัวก็มีเยอะทำให้บางอย่างที่ไม่รู้ก็จะมากระจ่างแจ้งในช่วงนี้นอกจากนี้ดาวพุธก็จะแยกออกจากราหูคู่ศัตรูนะคะทำให้ความราบรื่นเชิงการสื่อสารมีมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงหลังวันที่ 12 ไปรวมความหมายนะคะไปยังการนัดหมายนะคะเรื่องของการขนส่งการติดต่อประเภทรับปากรับคำต่างๆนะคะมันก็จะมีสภาวะเสถียรมากขึ้นนะก็คือพอแยกออกจากราหูคู่ศัตรูนะคะการนัดหมายก็จะตรงมากขึ้นนะนอกจากนี้การขนส่งนะคะสิ่งที่ล่าช้าติดขัดนะก็จะได้รับการแก้ไขส่งผลไปยังเรื่องโชคลาภโชคดีนะคะกะเกณฑ์อะไรหรือว่าประมาณสิ่งใดไว้มันก็จะตรงมากขึ้นนะรวมไปถึงการคาดคะเนคาดเดานะคะเรื่องตัวเลขเรื่องค่าต่างๆที่เราเคยคาดการคาดคะเนนะช่วงนี้จะกลับมาแม่นยำรับดาวพุธนะคะเป็นดาวที่ผันผวนบ่อยที่สุดในบรรดาดาวทั้งหมดนะในปีหนึ่งบางช่วงนะคะก็จะวิปริตติดขัดค่อนข้างมากนะคะในรอบนี้ถือว่ากำลังทางดวงดาวของดาวพุธเป็นราชโชคต่อเนื่องด้วยมหาอุดนะคะทำให้ในช่วงเดือนกันยายนก็มี4เรื่องที่เกิดจากดาวพุธของชาวมังกรดังที่กล่าวไปนะคะขอให้พรให้ราบรื่นทุกอย่างนะคะกับดาวพุธในช่วงเดือนกันยายนกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ